สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC นะครับร้านเบนออดิโอนะครับผมมื้อนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมนะครับนี่ครับทั้งเบิร์ดนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของเสียงแหลมนะครับผมนะครับเสียงแหลมพวกเนี้ยนะครับวันนี้ผมจะนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับผมนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับเพื่อให้ FC นะครับที่ติดตามผมนะครับหรือว่าลูกค้าเก่านะครับผมที่ติดตามรับซื้อของนะครับจากผมร้านเบนออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้นะ แบ่งปันนะครับของดีของถือเอาใส่งานกันนะครับพี่น้องนะครับผมนัดบ่อยดิบ่อยมาตัวหนึงเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมกับมีแหลมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแหลม750นะครับนี่นะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เนาะนะครับ750นะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ JSM Audio นะครับผมนะครับ JSM Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่น RH 750D นะครับผมนี่ครับนะครับ8โอห์มนะครับผมนะครับตัวนี้8โอห์มนะครับ120 วัตต์นะครับผม8โอห์ม120 วัตต์นะครับผมวางเลยนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับผมก็จะคล้ายๆนะครับของพี่ออดิโอนะครับ750นะครับเดี๋ยวทีมงานเอาของพี่ออดิโอ750มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวมายกตัวอย่างให้เบิ้งนะครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับนี่ครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับลูกค้าสังเกตจากตัวนี้นะครับอันนี้เขาเอิ้นข้อ2นิ้วนะครับผมนะครับจากนี้นะครับข้อวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ2นิ้วนะครับเหมือนกันกับพี่ออดิโอเลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับราคาปกตินะครับผมนะครับราคาปกตินะครับผมจะขายอยู่ตัวละ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับประมาณนี้เนาะนะครับราคาตัวไปนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมนะครับผมมีของจำนวนจำกัดนะครับผมเพียง50ตัวเท่านั้นนะครับผมเพียง50ตัวเท่านั้นนะครับ ผมจะมาจัดโปรนะครับราคาตัวละ950 บาทนะครับตัวละ950 บาทนะครับพี่น้องเด้อนะครับฟังบ่ผิดนะครับ อันนี้ผมจะมาจัดโปรขึ้นกำไรให้ลูกค้าเอาไปใส่งานกันนะครับตัวละ950 บาทนะครับมีจำนวนจำกัดแค่50ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเบิร์ดแล้วนะครับผมจะเป็นราคาปกติทันทีนะครับราคาตัวละ 1,200 บาทถึง 1,300 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับ นี่เบิ้งเด้อพี่น้องนะครับอันนี้เป็นของที่ผมมาขายเนาะ JSM Audio นะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นของยี่ห้อ P Audio นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมนะครับลูกค้าอยากจะได้ของแท้ก็ได้คือกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 2,500 บาทนะครับเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น P Audio แท้นะครับผมนะครับ P Audio เป็นซีรีส์ BM 750นะครับรุ่น 2016 8 โอห์มนะครับผม 1,110 วัตต์นะครับเด้อนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับตัวละ 2,500 บาทนะครับผมนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับขอ2นิ้วเพื่อกันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ2นิ้วซ้ำกันนะครับ ของแท้นะครับตัวนี้ P Audio นะครับ 2,500 บาทเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะ อันนี้เสียงบ่แพ้กันนะครับผมเสียงบ่แพ้กันนะครับเสียงกับเสียงดีคือกันนะครับผมนี่ครับ ตัวละ950 บาทราคาโปรโมชั่นมื้อนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากจะได้วอยนะครับใส่งานไปนะครับเพื่อมันขาดนะครับผมนี่นะครับวอยมีขายด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับอันนี้เป็นวอยของ รุ่นนี้โดยตรงนะครับผมสั่งมานะครับผมนี่ครับให้เบิ้ง นะครับ อันนี้เป็นวอยเฉพาะรุ่นนะครับเด้อแต่ละคือบอกออกนะ ห่วย นี่นะครับอันนี้เป็นวอยนะครับเด้อนี่ครับ เป็นวอยนะครับ ตัวละ400 บาทครับนะครับถ้าเปิดขาดเราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยนะครับเด้อนะครับตัวละ400 บาทนะครับสำหรับวอยนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นปากแหลมครับผมนะครับปากแหลมเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับขนาดกะเดี๋ยวตารางเมตรเนี่ยนัด แป๊บนึงนะครับพี่น้องนะครับ ขนาดความกว้างของปากนี่นะครับความกว้างของปากนี่นะครับ อยู่ที่9 นิ้วนะครับบางเบื้องเป็นนิ้วอะไรนะครับหรือว่าบางเส้นก็23 เส้นนะครับ9 นิ้วนะครับ ความสูงนะครับ9 นิ้วครึ่งนะครับ9 นิ้วครึ่งนะครับความลึกนะครับนี่ครับ9 นิ้วนะครับเด้อนะครับตัวนี้สามารถใส่ สำหรับ750นะครับนี่ครับสำหรับใส่750นี่นะครับ ใส่กันได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ผู้ใดอยากได้ปากน้ำนะครับอยากได้จะได้ปากเอาไปใส่น้ำก็สร้างได้นะครับตัวนี้นะครับจริงๆผมมาขายอยู่ตัวละ1,000 กว่าบาทนะครับเด้อนะครับ1,150 บาทนะครับแต่วันนี้ก็มาจัดโปรนะครับ950 บาทนะครับราคาปากนี่เนาะนะครับ950 บาทนะครับเด้อนี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับปาก750ตัวนี้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะได้แต่ตัวมันไปก็ได้นะครับผม950 บาทด้วยครับ มี50 ตัวเท่านั้นนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางพร้อมเด้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้พร้อมนะครับอันนี้ก็ภายในนะครับเนาะ สวยงามนะครับ แล้วก็อีกแหลมตัวหนึ่งนะครับผมนะครับอีกแหลมตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้า อยากจะได้ของถูกนะครับเราก็ของดีไปใส่งานนะครับผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้เป็นแหลมนะครับ เป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นฟรีนะครับผมเป็นรุ่นฟรีนะครับแหลมตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ารุ่นฟรีมันมาจากไสนะครับรุ่นฟรีเนี่ยเป็นลำโพงของบริษัทไอบ้านะครับผมเป็นของบริษัทไอบ้านะครับที่ว่าผลิตลำโพงพวกรถแห่นะครับ21 นิ้ว18 นิ้วแรงๆนะครับบัดที่นี่เขาผลิตแหลมออกมาขายน้ำนะครับผลิตแหลมออกมาขายน้ำตัวนี้เป็นตอง8นะครับผม แหลมตอง8นะครับคือกันกับของพี่ออดิโอนี่แหละนะครับใส่กันได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้กำลังนะครับอยู่300 วัตต์นะครับกำลังอยู่300 วัตต์นะครับ ราคาจริงๆผมขายอยู่ตัวละ550 บาทนะครับแต่มื้อนี้โปรโมชั่นนะครับ100 ตัวนะครับ โปรโมชั่นให้100 ตัวด้วยครับเด้อนะครับตัวละ350 บาทนะครับราคานี่บ่รวมส่งนะครับแต่ว่ามีเก็บเงินปลายทางให้อยู่นะครับผู้ใดอยากได้นะครับโทรเข้ามาติดต่อด้วยครับเด้อ ตัวละ350 บาทนี่นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับ ไว้ใส่น้ำกันได้กับพวกพี่ออดิโอด้วยครับนะครับ350 บาทมีจำนวนจำกัดผมแค่ให้แค่100 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็นไส้น้อยแบบที่นี่นะครับ จะเป็นไส้น้อยจะมาคู่กับปากแบบนี้นะครับมาคู่กับปากแบบนี้นะครับปากลักษณะก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับนี่ ตัวนี้เขาเอิ้นเป็นปากไล่อาลีครับนะครับไล่อาลีนะครับใส่ได้ 440 นะครับเบอร์ 440 นี่ประมาณนี้เนาะ 440 ก็เป็นหน่อยนะครับแบบเป็นแหลมนีโอนะครับ เนี่ยครับปากหนึ่งก็จะใส่แหลม2ตัวนะครับมาพี่ตากล้อง ใส่แหลม2ตัวก็คือนี่1ตัวนะครับอันนี้1ตัวนะครับใส่2ตัวซ้นกันได้นะครับแบบนี้เนาะนะครับเหมาะสำหรับตู้เสียงกลางนะครับหรือว่า จะเอาไปเสริมรถแห่ก็ดีนะครับเอาไปเสริมรถแห่ก็ดีนะครับตัวนี้ราคาหน้าร้านผมขายอยู่750 บาทนะครับมื้อนี้ผมโปรโมชั่นให้เหลืออยู่650 บาทนะครับ แหลมตัวนี้เนาะผู้ใดอยากได้นะครับตัวละ650 บาทประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับสวยงามเลยครับไหวมีขายครับผมไหวมีขายนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับปากเนาะแต่ว่าลูกค้าผู้ใดอยากได้ปากเพิ่มนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ตัวละ 1,450 บาทนะครับ1,450 บาทพลาสติกหนานะครับนี่ครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับนี่สวยงามครับ 1,450 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นนะครับปกติขาย 1,650 บาทนะครับ แหลมตัวละ650นะครับ แล้วก็อีกรูปทรงหนึ่งครับนี่ครับรูปทรงนี้คือกันนะใส่ได้คือกันนะครับรูปทรงนี้ก็เป็นรูปทรงยาวนะครับ ตัวนี้อยู่ตัวละ 1,250 บาทนะครับเป็นแหลมคูคือกันนะครับแหลมคูคือกันนะครับแต่ว่าผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับพลาสติกนะนะครับเสียงดีกว่านะครับผม 1,450 นะครับผมประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ <laughs> ลืมบอกไปขอเสริมนะครับอันนี้แหลมตัวนี้นะครับ350 บาทนะครับ จะแถมซีให้พร้อมด้วยครับลูกค้านะครับนี่ครับซีนะครับเบิ้งเบอร์นะครับ 2.2 นะครับเหมาะสำหรับกับแหลมตัวนี้นะครับแถมฟรีนะครับแถมให้ในกล่องนะครับนี่ครับเซตนี้นะครับ350 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับแต่ว่ามีเก็บเงินปลายทางนะครับเด้อมีค่าส่งเก็บเงินปลายทางต่างหากผู้ใดอยากได้ยักตัวนะครับฝากโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันแล้วกันนะครับตัวนี้มี100ตัวนะครับตัวนี้มีเท่าไหร่นะสต็อกเรา50เนาะ50ตัวนะครับประมาณนี้นะครับผม ฝากลูกค้าไว้น้ำเนี่ยครับฝากไว้ FC ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอรีวิวซ้ำนี้ไปสากอนนะครับพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ